สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า ROV กัน ซึ่งโหมดที่ผมอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าโหมด Ultimate ครับ อีก 15 ชั่วโมงมันจะปิดแล้วผมเลยมาเล่นก่อน ไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้ เปลี่ยนได้ไหมวะ เอาตัวนี้แหละ เคยเล่นแบบสองตาในชีวิต นี่คือตาที่สาม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
This is what I live for. Walking right into it. Being on the hunt can be more intoxicating than any
First blood.
แปลกมาก เวลาเล่นโหมด Ultimate คนก็ไม่ชอบมาเลนล่างกัน ไม่รู้ทำไม แต่ความสุขมันก็มักจะอยู่ได้ไม่นาน
Down they go. There are no bad situations.
An enemy has been defeated.
ยามิเตคุเรเหมือนเลนกลางต้องการทัพเสริมนะ
An enemy has been defeated.
Throw one.
โอเคเขาไม่ต้องใช้เราแล้ว
Defeated.
กลับดีกว่า กลับดีกว่า
Ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
เอามาเลยไหม เอามาเลย ชาร์จเลย
The edge of the darkness wants
เดี๋ยว เนอะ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 
Enemy double kill.
Minaho Nathaparan Hivabanin.
แม่งเอ้ย
This is what I live for.
Gotcha. Now! Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เอาแม่งเลยไหม โดนสองหมัดกูหลับเลย โอเควาร์ป
Shunizu Bavalho.
Shut down. Enemy ultimate.
เดี๋ยวดูคันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหิวคิวนี่ไง
Defeated. You have been defeated.
Time.
กูแตก
Enemy onslaught.
Nathaparan Ivabanin. Down they go.
You have been defeated.
It was a matter of time.
Your tower has been destroyed.
Want to destroy it.
You have been defeated.
ไอหาแม่งโคตรก้าวคนละก้าวเลยวะตายโว้ยไม่ตายโว้ยไม่ตายโว้ย
This is what I live for.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
The Black Magic Genius.
Enemy legendary. Your tower has been destroyed.
ไอหาแม่งวิ่งพักวิ่งพักอย่างเดียวเลย
Your tower
สองสามตาไอเบน
destroyed.
โอ้ไม่กูต้องไม่ตายชิตกูยังไม่ตาย
An enemy. Shut down.
โอ้โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ฉันจะไม่ตายฉันต้องไม่ตายฉันต้องไม่ตายฉันต้องไม่ตายต้องไม่ตายต้องไม่ตายชิตกูรอด
Have defeated an enemy. An enemy Has been defeated.
ป้องกันป้อมก่อน
An enemy has been defeated. Aced.
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
Your team has destroyed a tower.
There are no bad situations.
Shut down.
Soldiers.
โอเค เราจะมาคุยเรื่องฉากสำคัญของโครงการกัน เดี๋ยวบัตเตอร์ไฟไม่นะนั่นมันก้าวคนละก้าวนี่นะก้าวต่อไปก้าวไปถึงภาคเหนือ ถึงเหนือสุดทำอย่างนั้นแหละ ใช่ อย่างนั้นแหละ ใช่ เนี่ย MVP ของจริงจะบอกให้น้อง